ใครก็ตามฟังในเว็บเนี่ยถ้าอยากทำงานเนี่ยอธิษฐานทำงานเพื่อหลวงปู่แล้วนะ คุณต้องสวดมนต์นะ แล้วคุณต้องขอท่านทุกวันนะก่อนนอนนะ ทำงานในนิมิตก็ได้ทำงานในความฝันก็ได้ ไม่นานเนี่ยที่ท่านได้ทำงานอยู่แล้ว เวลาทำแล้วก็อย่าลืมเงินเดือน ขอขั้นด้วยของเงินเดือนนะ
อ๋อมีเลื่อนขั้น
ทำสักพักก็ขอโบนัสอะไรประมาณนี้
เจ้าค่ะ ขอประกันชีวิต
ได้หมดแหละ
ประกันสุขภาพได้ไหมเจ้าคะ
ได้หมดแหละขอให้ทำงานเถอะ
แต่วันนี้ลูก วันนี้ลูกกับสามีหนูป่วย
ไม่มีใครไม่ป่วยในโลกนี้
ลืม ลืมขอหลวงปู่ไว้ประกันสุขภาพ เจ้าค่ะหลวงตา พอสวดไปสวดมาจริงๆ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้มันเริ่มมีความสนุกมากยิ่งขึ้น
โอ้โหถ้า
หนูเริ่มติดการสวดมนต์
ถ้าเอาจริงเอาจังนี่นะ สนุกยิ่งกว่าดูหนังอีก
จริงเหรอคะหลวงตาหลวงตาทำให้หนูอยากสวดต่อ
โอ้ ดูหนังซีรีส์สมัยก่อนนะนะดูกันทั้งคืนน่ะ ไม่ดูได้ยังไง
ค่ะ อ๋อ เพราะฉะนั้นตุ๊ตุ๊ที่ท่านไม่สึกก็เพราะว่าท่านกำลังเพลิดเพลินสนุกกับเรื่องเหล่านี้ใช่ไหมคะ
ถูกบางองค์ฮะแต่บางองค์ก็เพลิดเพลินกับอย่างอื่น เพลิดเพลินกับโทรศัพท์ เพลิดเพลินกับอะไรนะ
เจ้าค่ะ เพราะว่าขนาด
อะไรอยู่ในอยู่ในโทรศัพท์มีอะไร
เจ้าค่ะ
YouTube หรือ TikTok อะไรประมาณเนี้ยเออ
ติ๊กต็อกอ่า ติ๊กต็อกค่ะ ติ๊กต็อก
ก็เล่นกันไป
ติ๊กต็อก
ได้เงินมั่งเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณเนี้ยท่านมองใกล้ไง
เจ้าค่ะ
แต่ท่านมองไกลๆเนี่ยท่านไม่จับเราโทรศัพท์จับเป็นบางครั้ง
หลวงตาเจ้า
เพราะพวกนี้มัน มันไม่ยาวพวกนี้
เจ้าค่ะ